ตื่นมาแล้วก็ทำการบ้านเลย กล้วยแม่หล่น ขยันเกิน
ได้เลย
หือ
เดี๋ยวจะจะได้ทางจะดีนะ
หือ
มันจะระบายสีในเมื่อวานแล้ววอน
หือ
น้องแม่ไม่รู้เรื่องแล้วพ่อก็ไม่รู้ว่ามันจะระบายสีอะไร
อืม พ่อไม่ได้ช่วยการบ้านน้อง นี่ใครสอนน้อง อืมลืม
หืม
ลืมใส่หินเหรอเนี่ย มีอือ
ใช่ไม่ใช่หิน
หินสีอะไรคะ
ดำ
หินสีดำ
ใช่
ดำหรือน้ำตาล สีสีอะไร หินสีอะไร อ่ะดู
แต่ดูหูก้อนจริง
อ่ะหินก้อนหินอยู่ไหนพ่อ อ่ะดูก้อนหิน อือฮึ
ไม่เห็นมีก้อนหิน
ไม่เห็นมีก้อนหินเลย
มันว่าไม่เห็นมีก้อน
อืม จับตาคนนั้นคนนี้
แต่ไปดูตรงนั้นก้อนหินอะไรเชีย
อืม
นั่นจะเป็นสี
สีอะไรก็เออ
สีดำ
สีดำก็ได้เอาไป สีดำสีน้ำตาลก็ใส่ไปเห็นนะ
มันเป็นสีเท
ไม่อะ เป็นทรงยังไงมันเท่ากันไหมนะ ปกหน้าปกตา
อ้าว
หือ
ชี้หมดนี่
สีหมดอะ สีมีกี่สีเนี่ย อืม นะคะ เอาไป
จ้า
ตื่นมาหน้าไม่ล้างฟันไม่แปรง
สีดำ
อืม ล่อหนังสือ ทำดีๆ ให้มันอยู่ในกรอบ เมื่อคืนนี้น้องนอนแม่ไปส่งนอนแล้วน้องก็นอนเลยไม่ได้ลงมาข้างล่างใช่ไหมคะ
ใช่
อืม เก่งมากอย่างนั้นแหละ ไปเรียนมาไหน โอ้ หาสวยจังวะ อืม อืม
เป็นสี
มาตอนนี้ ตอนทางนี้
ที่เจ็ดเจ็ดระบายตรงนี้ก็ไม่ใช่
อืม ธงชาติเหรอ
ใช่แต่ตรงนี้ไม่ได้
อืม อืม
ตรงนี้ต้องเป็นสีขาว
อืม ธงชาติสามสี ลองยัง เอาเรียวระบาย เอาเสียง อันนี้อะไรคะเนี่ย
เชี่ย
อืม เสื้อสีหยัง เอาสีหยังสดใสดี เสื้อคู่กับอะไร
กระเป๋า
อันนี้คืออะไรคะ
กระเป๋า
อ๋อ เสื้อคู่กับกระโปรงเก่งมาก
กระเป๋าสีอะไร
กระโปรงนักเรียนน้องสีอะไรคะ
ดำ
เออ สีกรมเขาเรียกสีกรมก็ใส่สีนั่นแหละ
สีกลม
สีน้ำเงินสีกรม เออ สีกรมนั่นแหละ เอาสีม่วง เป็นสี เออ สีดำนั่นแหละ อืม สีชุดนักเรียน เออเนี่ย สบาย ยังอยู่ในกรอบสวยๆนะ ตามตามเส้น ผมขึ้นหน่อยไหม ปกหน้าไหม กินอะไรช้า
ออกนิดเดียวไม่เป็นไร
เออ ไม่เป็นไร ก็ระบายให้มันสมาธิดีๆ ผมนะ ผมมันจะทรงมันอย่างของมัน เด็กอนุบาลอสองอืม มันอยู่ในเส้นในกรอบระบายดีๆสวยๆไล่สีให้มันสวยๆอย่าให้มันเลยกรอบมากลูก อืมนั่นแหละจิตรกรน้อย อันนี้คืออะไรโยงจับคู่ภาพ ที่สัมพันธ์กันพร้อมระบายสีอ่า โอเค
谢谢。
เสื้อนักเรียนสีอะไรคะ
สีขาว
โอเคก็ใส่สีสีอะไรก็ได้ที่คล้ายสีขาว
ไม่มีสีขาวอ่ะ
ไม่มีสีขาวก็ใส่สีไข่ไปก็ได้
สีไข่อ่ะ
นี่สีน่ะเขาเรียกอะไรสีไข่มันเจ๊เจ๊คะเรียกแม่สิเออเนี่ยสี
อืมสีผิว
โอสีผิวเออก็นั่นแหละใส่สีสีนั้นไปก็ได้
น่าจะไม่ใช่หรอ
อืมจำไม่ได้ค่ะ
ผิว
อ๋อสีผิวเจ๊เจ๊คะเรียกสีไข่ใส่เสื้อไงใส่อะไร
อ่า ตรงนี้ต้องไปเสียอะไรอ่ะ
สีอะไรก็ได้สี สีม่วงสีอะไรก็ได้ใส่ไปแล้วแต่น้องชอบ
อ่าชอบสีแดง
อืมใส่ไป
อืม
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 เสื้อจะเอาสีอะไรก็ได้สวยๆ จะกินอะไรนะลูกสาวเนี่ยไข่ต้มไหม
ไม่ เอาข้าวผัด
เอาข้าวผัด ข้าวผัดไข่
ข้าวผัดใส่ใส่
หืม
ใส่ ใส่ไข่
อืมข้าวผัดไข่
อร่อยดีจัง
อืมโอเคจะได้บุมสนอง เสื้อสีอะไรก็ใส่ไป
เอาสีอะไรดี ชิคไก่
คุณครูเสื้อสีนั่นน่ะ
อืม วันนี้วัน วันครูยังอ่ะ
ยังยังไม่ถึง วันที่สิบหกดิกรกฎาแล้ว
ระบายเต็ม กรอบ
ระบายดีๆมันที่กด
เอาสีอะไรด
อืมต่อไปีสีอะไรคะ
เอาสีอะไร
ต่อไปอะไรอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรคะ
ไม่ชัวร์
ดินสอ pencil ดินสอดินสอคู่กับอะไรคะ
คู่กับอะไร
ดินสอคู่กับอะไร
โอ้ย
คู่กับอะไรดินสอใช้ใช้คู่กับอะไร
น้ำสี
สมุดเขาเรียกสมุดดินสอ
น้ำสี
อืม ดินสอสีอะไรก็ได้เอาเล่มสวยๆดินสอ อืม เขียนเป็นหน้าๆไปอย่าเขียนมั่วเดี๋ยวครูเอ็ดเอานะ
อันนี้ทำใช่
เอาไว้ทำวันโน่นเปิดเทอมครูไม่ให้ทำก็ยังไม่ทำลูก ไปทำพร้อมเพื่อนอะทำหน้านี้หน้าเดียว
อันนี้
อืม ไหนมีมีนะมีไหนนะดูหน้าแรกก่อน เดี๋ยวดูหน้าแรกก่อนที่ทำมาน่ะ
อันนี้เดี๋ยวก็นี้ไม่ได้ทำเลย
หน้าแรก อืม นะคะ
ต้องลา
ใช่ก็ต้องระบายสีหมดนะน้องไม่ได้ระบายสีเลย
กลม ให้เต็ม
เอาทีละหน้าก่อนเนาะ
ไม่เอา